ออสการ์แล้วอดิศักดิ์เปิดขอนเข้าไปจาเดียวแม่จารุเดชอ้าว โอ้โหมาได้ประตู
ก็สวัสดีครับผมอดิศักดิ์ กานูฮะเป็นคนจังหวัดสตูลครับผม ก็เป็นคนจังหวัดสตูลตั้งแต่กำเนิดครับผม ก็ง่ายๆเมื่อก่อนกีฬาฟุตบอล จังหวัดสตูลคือเขาเป็นจังหวัดที่คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอล แล้วก็เรา ดูฟุตบอลทีวีทีมชาติอะไรก็ อยากจะเล่นด้วยก็ตั้งแต่ นู่นแหละครับเด็กๆ7 ขวบก็เริ่มเล่นกันครับจริงไอแบบไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเริ่มมาครับ ก็บอกตรงกันเล่นเล่นมาหลายตำแหน่งแล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็เล่นเป็นตำแหน่งกองกลางครับผม ก็สโมสรก็ หลายสโมสรเริ่มตั้งแต่ กรุงเทพคริสเตียน จุฬาสินธนา BBCU สุพรรณบุรี แล้วก็ โอสถสภา เชียงใหม่ ขอนแก่น ประจวบ เกษตรศาสตร์และคัตต้ม แล้วก็ปีที่แล้วก็สงขลา FC แล้วก็ปีนี้มาย้ายมาอยู่ปัตตานี FC ครับผม ก็สำหรับผมคือ กีฬาฟุตบอลให้ผมทุกอย่างครับ ทั้ง ทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคือมาจากฟุตบอลครับคือได้ทั้ง สร้างฐานะให้ตัวเองมีเพื่อนสร้างชื่อเสียงให้แก่วงตระกูล หรือว่าได้เจอเพื่อนดีๆ ได้เจอสังคมที่ดีอะไรครับ ได้การศึกษาที่ดีก็มาจากฟุตบอลครับผม ก็เมื่อก่อนอะไม่มีแต่หลังๆนี่เริ่มมีคือมี ร้านกาแฟครับ คือแต่ว่าร้านกาแฟก็ตอนนี้ยังไม่เปิดไปจริงจังครับ คือเหมือน คอนเซปต์คือเรายังเล่นในกีฬารักในกีฬาฟุตบอลอยู่ก็ปิดจะเปิดตอน ลีกปิดครับผมนั่นนะ ก็ ร้านกาแฟก็ เมนูแนะนำเหรอผมก็อยากแนะนำทุกเมนูแหละเพราะว่า เหมือนเราบริการลูกค้าเราไปแนะนำลูกค้าบางคนลูกค้าชอบ เมนูไม่ต่างกันครับ แต่ว่าสมมุติบางคนมาแล้วกลับมากิน เมนูเดิมๆอย่างนี้เราก็ดีใจแล้วอย่างน้อยเขาถูกปากอะไรเขาครับ คือเราพยายามทำให้มัน ติดใจและติดปากลูกค้ามากกว่าครับผม คือนิยามเหรอนิยามผม ก็ บอกไงเดียเรา สร้าง เหมือนเราสร้างอดิศักดิ์ กานูด้วยมาจากแบบ พื้นฐานแบบเด็กต่างจังหวัด แล้วก็ ไต่เต้าขึ้นมาด้วยความมี ความพยายามมีมานะอุตสาหะในการทำตัวเองให้มาถึงจุดนี้ได้ครับผมคือ เรา ผ่านมาแบบ ตั้งแต่รากหญ้าง่ายๆรากหญ้าจนถึงจุดสูงสุดผ่านมาหมดแล้วครับผม ก็เปรียบเลยอย่าง
เป็นสิ่งของก็ได้ครับ
ไม่ผมว่า เปรียบเหมือนแมวเลยครับเพราะชอบแมวแล้วเรารู้นิสัยเขาครับเพราะว่าแมว เขามีช่วงเวลา ของเขาอยู่ตลอด เขากิน เขารู้เวลากินเวลาพักผ่อน เวลาดูแลตัวเองหรือว่าเวลา รีแลกซ์สบายๆเขาจะมีช่วงเวลาของเขาโดยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับแต่เราเป็นคนแต่ว่าเราก็มีแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะไม่สบายเหมือนแมวเราต้องมีอะไรคิดมีภาระนู่นนี่นั่นทำให้เราคิดแต่ว่าคือคิดว่าเหมือนแมวเลยครับประมาณนั้น ก็ คือเขาคิดว่า ให้คนอื่นมองยังไงเราไม่สามารถได้เพราะว่า เราก็อยากให้คนอื่นมองตัวเราดีทุกๆคนอยู่แล้วครับเพราะว่า ไม่มีใครอยากให้แบบว่าเฮ้ยคนอื่นมองเราไม่ดีเราพยายามทำตัวเองให้คนหรือเพื่อนหรือเด็กรุ่นหลัง ทำตามเราหรือว่าเอาเราเป็นแบบอย่างอะไรประมาณนี้เขาแล้วก็ เพื่อพัฒนาในด้านของเขาที่เขาถนัดหรือ เหมือนกับเล่นฟุตบอลก็อยาก ให้คนอื่นด้วยเราเป็นไอดอลเขาหรือว่าอะไรสามารถทำตาม เราได้ อยากให้เขาไปเหมือนได้เราก็ค่าสมมติอยากให้ อีกคำถามอะไรนะด้านหลัง
อยากให้คนอื่นมองตัวเองเป็นยังไง
ก็ไม่อยากมองแบบอะไรมากครับคือมองเป็นคนธรรมดาที่ผ่านจุดหนึ่งมาแล้วก็สามารถเอาแบบอย่างได้ ในบางเรื่องเราอาจจะไม่ได้ดีทุกเรื่องแต่ให้มองที่เอาที่ จุดดีของเราหรือจุดเด่นของเราเอาไปเพื่อเป็น แบบอย่างดีกว่าครับผม ก็ สำหรับผมคือบางคนบอกว่า นักฟุตบอล จบมาต้องเป็นโค้ชแต่ สำหรับผมไม่ บอกตรงว่าไม่ชอบในการโค้ชเพราะเราอยู่กับฟุตบอลตั้งแต่เด็กแล้วก็ถ้าสมมุติว่าไอ้อย่างคืออยากเปิดร้านกาแฟแบบจริงๆจังๆครับเพราะว่าความคิดผมคือผมอยู่ในสังคมฟุตบอลตั้งแต่เด็กแล้วก็ มันได้สังคมหนึ่งแล้วผมอยากได้อีกสังคมหนึ่ง คือจะเปิดร้านกาแฟอย่างน้อยร้านกาแฟมันเป็นศูนย์รวมของหลายๆสังคมที่มาอยู่ร่วมกันแล้ว วัยรุ่นคนแก่ผู้เฒ่าครูอาจารย์อะไรมันสามารถเป็นจุดรวมกลุ่มเราจะได้ พูดปะ กับคนเหล่านั้นได้เราจะได้แนวคิดใหม่ๆจากคนเหล่านั้นมากกว่าครับผม อ๋อ
นี้เลยตั้งเป้าหมายยังไง
ไม่ก็บอกตรงคือ ไม่ได้ตั้งเป้าหมายแบบชัดเจนอะไรนั้นเพราะว่า เราไม่รู้ว่าอนาคตเป็นยังไง คือ เราคิด สามารถคิดไปล่วงหน้าได้แต่ว่า เราอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยพรุ่งนี้เราจะยังไงยังไงเพราะว่าแต่ว่าคือ แต่เมื่อหลักคืออยากให้ครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างมีความสุขแล้วไม่เป็นทุกข์ครับเพราะว่าสุดท้าย การมีคนรอบข้างครอบครัวที่มีความสุขมันจะทำให้ทุกอย่าง ปัจจัยทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรามันดำเนินการหรือว่าไปในทางเดียวกันอย่างมีความสุขมากกว่าครับ
อดิศักดิ์ กานูเอาเลยครับสัญญาณมาเลยครับ ลูกนี้อดิศักดิ์ กานูเปิดแล้วบอลถึงมงแล้วชนแล้วก็1-0เลยครับผมโอ้โห เอ้ากรรมการบอกไม่ได้ครับ